ใส่ถุง มายางอีก
มื้อนี้เมนูต้มหน่อไม้ ตำบักถั่ว แล้วก็ ไก่ทอด มา FC กินนำกัน กินแล้วสิได้ ไปส่งหน่อไม้ถุงก่อน แล้วจั่ง ขาดบ่ได้เลย ต้มหน่อไม้ไหม เนี่ย ทอดร้อนๆ 100 กิโล มื้อนี้เอาส่ำนี้ก่อน ลูกค้าสั่ง ก็บ่น้อยบ่หลาย 100 กิโล พอได้ค่ากับข้าว บ้านข้อยกำลังซ่อมทาง หาหม่องเข้าหม่องออกก็ยาก FC เอ้ย ไปก็ไคแหน่ที่ว่ายังมีรายได้อยู่ตลอด
ได้มาส่งวันอาทิตย์เด้ ใส่ถุง มายางอีก
เดี๋ยวหน่อย ส่งให้เราก่อนก็ได้
จ้ะ
เรากล่องเดียว
1 2 3 4 5 6ก็ จะเรียงค่ะ มาเรียบร้อยแล้วเนาะข้างในคืออะไรคะ เปลี่ยน
ลงกล่องแพ็คเสร็จเรียบร้อยครับ มีผนึกกันกระแทกข้างบนข้างล่างเสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปก็คือรอพนักงานเพิ่น ปิด ฝากล่อง นำส่งให้เราครับมื้อนี้100 กิโลครับผม มื้อนี้ก็ผ่านไปก็คือ คุณยายรอ รับบิล ขนส่งสินค้าที่เราส่งไปให้ลูกค้ามื้อนี้ก็ เอาหน่อไม้ถุงมาประมาณ100 โล 100 โลนี่มันแล้วแต่ขนาดที่ว่า ลูกค้าเราสิสั่ง เป็นขนาดเต็มโลหรือว่าเป็นถุงขนาดครึ่งกิโล อันนี้ตามใจลูกค้าเลยครับ เพิ่นสั่งรอบนี้เป็นมีแต่ถุงขนาดเล็ก ก็คือเป็นถุงขนาดครึ่งกิโล จำนวน ส่วนราคานั่นก็คือ25เป็นอย่างต่ำก็หมายถึงกิโลหนึ่งครับ FC 25 บาทเป็นอย่างต่ำ100 กิโลก็ผ่านไปก็ตีคร่าวๆไว้ว่า 2,000 กว่าบาท สำหรับมื้อนี้ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือมันแล้วแต่ลูกค้าครับ FC บ่แม่นว่าเฮาสิได้ขายแบบนี้ทุกมื้อทุกมื้อ สำหรับ FC ใหม่ที่เข้ามารับชม แล้วก็รับฟัง ในแง่ของข้อคิดที่ว่า บ่แม่นว่าเฮาสิมีรายได้แบบนี้ทุกมื้อ บางมื้อก็อาจสิหลายกว่านี้ บางมื้อก็อาจจะน้อยกว่านี้หรือบางมื้อ อาจจะบ่ได้เลย มันขึ้นอยู่กับลูกค้าขึ้นอยู่กับ ลูกค้าที่สั่งจองของเฮานั่นเอง ครับ FC เพิ่นสั่งน้อยเฮาก็เอามาส่งน้อย เพิ่นสั่งหลายเฮาเดินทางไปส่งเองได้เฮาก็ไป นี่คือเป็นวิถีเอาตัวรอด ของชีวิตของคนทำเกษตร เวลาเฮาลำบากเฮาก็ลำบากเวลาเฮาทำเฮาก็ทำครับแต่เวลาเฮามา เอามาส่งหรือเวลาเฮามารับเงินก็คือนี่ล่ะ ใช้เวลาบ่โดน อาจจะคล้ายๆกับว่าบางคน ไปซื้อกับข้าวอยู่ตลาดก็ยังใช้เวลาโดนกว่านี้ ส่วนสิย่างเลาะตลาดแต่นี้เฮามาปุ๊บเฮาก็มาแพ็คลงถุงตรวจตาความ เรียบร้อยอาจจะปิดห้อง กันกระแทกข้างล่างข้างบนกล่องเฮาก็ใส่แผ่นกันกระแทกอีกเทื่อนึงอันนี้ก็คือกล่องหนึ่งขนาดจำนวน10 กิโล ที่เฮาส่งไปให้ FC ให้ลูกค้าครับผม ลูกค้าที่เราส่งส่วนมากก็คือมีลูกค้าประจำ แต่สำหรับคนที่เริ่มปลูกใหม่ คนที่เริ่มเฮ็ดใหม่ เฮาก็ค่อยๆขยับขยายไปครับ FC ครับ ค่อยๆเฮ็ด ค่อยๆเฮ็ดไป ค่อยๆหา ลูกค้า หา FC หาลูกค้าเฮาเพิ่มเติมขึ้นด้วย ปีละคนสองคนอิหยังก็ว่าไป เพราะสินค้าที่เฮาเฮ็ดไว้นั่นเป็นสินค้าที่ ขอให้เฮาหนึ่งขอให้เฮาเฮ็ดดี ขอให้เฮาเฮ็ดอย่างมีคุณภาพ สินค้านั่น เฮาก็สิมีลูกค้าประจำคำว่าประจำนี่ ขึ้นอยู่กับคุณภาพของสินค้าของเฮาครับ FC บ่แม่นว่าสิเฮ็ด อืดเลือดอาลาดเฮ็ดจั่งใดก็ได้ขายบ่แม่นเด้ครับ คือที่สำคัญ ที่เฮาใส่ไปในถุงให้เพิ่นน่ะ นอกจากถุงกับเชือกฟางที่ห้อย นอกนั้นอย่าให้เพิ่นได้ทิ้ง ถ้าเพิ่นใช้แล้วคนที่เคยบริโภค คนที่เคย สั่ง จากเฮาไปเพิ่นสิมี ข้อแตกต่างระหว่าง แม่ค้า ช่วงนี้มัน รู้สึกว่าปีนี้ตามที่ผมสังเกตเห็น คนเริ่มเฮ็ดหน่อไม้ถุงหลาย หลายแล้วนั่นก็คือเป็น บ่ต้องไปซีเรียสว่าโอ้ยหลายแล้วก็สิขายได้บ่ก็ยังขายอยู่แบบนี้ได้เรื่อยๆ ครับ FC ก็ส่งไปเรื่อยๆ ถึงช่วงนี้ขนาดที่ว่าหน่อไม้ป่ายังบ่ทันเบิดดี อีกจักหน่อยถ้าหน่อไม้ป่าเบิดดีนี่สินค้าเฮาเบิดแน่นอน ที่เฮาผลิตไว้จั่งใดก็บ่พอขาย แน่นอนครับ FC ช่วงระหว่างที่เฮาขายไปเรื่อยๆเฮาก็คือ รอ ออเดอร์จากลูกค้าก็รอไปเรื่อยๆก็บ่ได้ซีเรียสเพราะว่า อย่างขี้ร้ายเฮาก็มีทุนสำรอง รวยบ่บ่รวยครับ FC บ่ได้รวยแต่ว่า มันขึ้นอยู่กับวิถีแล้วก็แนวทางแล้วก็ความคิดของเฮาว่า คนที่คิดสิเฮ็ดปลูกไผ่สะดิ้ง เฮามีความมักบ่เฮามีความชื่นชอบบ่ถ้าเฮามีความมักความชื่นชอบแล้วก็ความพอใจ เฮาสามารถลงทุนลงมือลงแรงแล้วก็เฮ็ดได้เลย สำหรับสวนไผ่อยู่สบายขากลับ นี่ก็เป็นเวลาอยู่ประมาณจัก9โมงกว่าๆ9โมงกว่ามาส่งของให้ กับลูกค้าเสร็จแล้วก็จะกลับเข้าไปสวนดูแลทำความสะอาดนิดหน่อยไปเรื่อยๆ ทำเฮ็ดแบบนี้แหละครับ FC เฮ็ดเป็น คือเฮาเป็นนาย ตัวเฮาเอง เฮาบ่ได้รอคำสั่งจาก ลูกพี่บ่ได้รอคำสั่งจากผู้จัดการหรือ รองผู้จัดการหรือว่าหัวหน้า แผนก อิหยังประมาณนี้ครับขึ้นอยู่กับเฮาเบิดทุกสิ่งทุกอย่างเฮาเอา CEO เอาท่านเอาประธานเอารองประธานผู้จัดการบริหารการตลาดการจัดส่ง หรือว่า แผนกผลิตหรือแผนก ต่างๆเอามาร่วมไว้กับตัวเราเอง แต่ว่าบัดทีนี้มันบ่มีไผออกคำสั่งเรา เราเป็นคนออกคำสั่งตัวเราเอง อยากเฮ็ด บ่เมื่อยเราก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเมื่อยร้อนเพลีย เราก็มีเวลาเราก็พักผ่อนไป เพราะว่ามันเป็นงานที่แบบว่าบ่เร่งรีบ เหมาะสำหรับคนที่เริ่ม เกษียณ วัยทำงาน กลับมาอยู่กับครอบครัว เชื่อว่าทุกคนหลายๆคนที่รับจ้างเรียนจบระดับปริญญาหรือ เอกหรือตรีหรือโทอิหยังก็ว่าไป หลายๆคนเสร็จแล้วสรุปแล้วก็คือต้อง กลับมาอยู่กับถิ่นฐานบ้านเกิดกลับมาอยู่กับธรรมชาติ ก็ยังสวนไผ่อยู่สบาย ไปจากถิ่นเจ้าของไปได้บ่โดนครับ FC เมื่อยร้อนเอาเพลียโดยเฉพาะอากาศที่ แออัดอยู่ในเมือง เฮ็ดให้ร่างกายเราอ่อนแอสำหรับอยู่บ้านเราแล้วหมวกบ่ใส่ก็ได้ บ่จำเป็นต้องใส่หมวกก็ได้เสื้อผ้าเรานุ่งแบบใดก็ได้ครับเห็นบ่นี่ เสื้อผ้ามาตลาดมาขนส่งก็ยังเป็นเสื้อผ้า ที่ FC ได้เห็นอยู่ประจำก็คือ เสื้อผ้านี่ ไป บ่ได้ตั้งใจที่ซื้อครับ FC เสื้อตัวนี้ ไปสั่งทอมาใส่หน้าบ้าน เป็นเสื้อที่เพิ่นแถมมา <laughs> บ่ได้ซื้อแล้วก็เอามาใส่แบบ เอามานุ่งแบบคุ้มค่าครับ FC เพราะว่าสิมา ตลาดหรือว่าเขาง่ายโอ้ยอยากหัวอยากของ ก็ยังใส่อยู่แบบนี้อยู่ตลอดครับนี่ เห็นบ่ เสื้อแถมจากทอ ที่เพิ่นแถมจาก ทอซื้อทอมาวางหน้าบ้าน เพิ่นก็เลยแถมมา บ่ว่าสิซื้อแผ่นสังกะสีจากหลังคาหรือว่าหยังมาคุณยายก็ได้มาแล้วเรียบร้อย บักเขียบหนัง ผู้ใดบ่แม่นผู้เฒ่าบ่ฮู้หรอกว่ากินข้าวกับบักเขียบมันแซ่บ <laughs> มื้อเช้าตำบักถั่วกับ ต้มหน่อไม้ กินข้าวแล้วไปส่งหน่อไม้ให้เพิ่น ในหลาย ไปส่งหน่อไม้กลับมา มาแต่งก่อนหน่อไม้ มาเด้อ FC กินข้าวกับของหวานมัน บักจับ บ่มในมันดำโอ้เปลือกมันดำ บัดนี้ กลับมาแต่ง ก่อนหน่อไม้ แต่งก่อนหน่อไม้แล้ว หิวข้าวเมื่อย ก็เลยนี่แหละ นั่งกินกับบักเขียบ บักเขียบหนังข้างบ้าน หอม บักเขียบหนัง หวานคัก ห่อข้าวมาจากบ้านปั้นหนึ่ง แซ่บอยู่ เอา แต่งก่อนหน่อไม้ ลูกทุ่งนี่ดี มันบ่ได้สั่งภาพเอียงเลย สิอยู่แบบนี้กินแบบนี้แหละครับ มะเขือบหนังอยู่ข้างบ้านปลูกไว้ พอได้กินได้กินทุกปี <laughs> ง่ายหลายแห้ง วันนี้เบิดปั่นพอดีอะ มื้อนี้หาเงินได้ 2,000 กว่าบาท ค่ายในเลยถุง <laughs> กินข้าวน้องกินข้าว บ่มไว้โดนหลาย จนว่าเปียเบิด บ่มีหนอนเด้ บ่มใส่อูไว้อย่างดี หวานแห้ง แต่งก่อกิมซุ่งออกน้ำ หัวอันก่อกิมจู เพราะว่าจักหน่อยถ้าเขาได้คนต้นพันธุ์แล้ว มันสิบ่มีเวลาเฮ็ด งามงามเนื้อเหนียวดีครับ <laughs> น้ำแม่เจ้าบ่กินบ่
ใส่กับมังกรน้อยนึงเสียบตัวน้อยละ
ฮะ
กินมังกรไปน้อยนึงกับไปเสียบสองน้อยละ
บ่เก็บหนังเบิดต้นเลย แซ่บคัก เนื้อมันเหนียวแล้วมันหวานหอมพร้อม หอมคือดอกมะลิเห็นไหม ไม่หลายฮะ แต่ว่าแซ่บ ค่อยๆไง บ่ได้ถิ่มอะไรก็ได้ ไงใส่ถุงไว้ ก็เลยได้ก้ม กันบ่ลองเฒ่าเบิ่งบ่รู้ ว่ากิน <laughs> ว่ากินข้าวกับบักเขียบมันแซ่บ มึงดู น้อยๆ ไม่หลาย เขาเบิดปั้นบ่ดี <laughs> มากแบบนี้ไหม ยายยังเห็ดอยู่ ก่อข้างหลัง มองนั่งกินข้าว บักเขียบถุงหนึ่ง <laughs> ผู้ใดเฒ่าแล้วสิรู้ว่าการได้กินข้าวกับบักเขียบนี่มันสุดยอด <laughs> ข้าวเบิดพอดี เก่งบ่จะว่า เยี่ยมพร้อม ทั้งนอกแดด ฮะอยู่ในสวนน้ำหอม นั่งกินข้าวพอดีเลย เขาเบิดแล้ว <laughs> กินแต่ปลาเกียบเด้อเบิ่ง คันเฮาบ่หิว กินกับหยังมันก็บ่แซ่บ แต่ว่า เฮาเฮ็ดไป ฮอดยามหิวเฮากินกับหยังก็แซ่บ ในหลายแฮง ในอย่างเดียว หาลางมื้อใหญ่ไปใหญ่มายำลิ้นเจ้าของ <laughs> เบิด ที่เหลือ เอาไปสาดไว้ นอกแปลงไผ่ เพิ่นก็สิเกิดมา เกิดมาเฮาก็ได้กินหน่วยอีกคือเก่า บ่จำเป็นต้องไปซื้อ ต้นพันธุ์ยาก เอ้ย แซ่บขนาดครับ FC เมื่อยแต่ว่า เฮาเฮ็ดแล้วเฮาก็ มีความสุข มีความสุขกับรายได้ มีความสุขกับ การได้เฮ็ดได้กิน ได้นั่งเซาเมื่อย แดดร้อนๆเฮาก็มีร่ม มีหม้องนั่งมีหม้องเซา เนี่ยน้ำ ว้า ว้าอิ่ม แล้วไปแล้วมื้อนึงแหละครับ FC แล้วครับ บ่แม่นขี้ถี่เด้มักแนวนี้ก็เลยต้องกินแนวนี้ นี่เอาเบิ่งต่อไป คุณยายนั่งสับเหนียงสับแบบนี้ละ หันให้เบิ่งเลยบัดนี้ กินข้าวอิ่มแล้วไปส่งมื้อนี้เพิ่นว่าโอ้ยพ่อคือดีแท้ว่าซั่น พนักงานที่รับส่ง อันแพ็คกล่องแพ็คอันหน่อไม้ใส่ถุงให้ พ่อคือดีแท้ว่าซั่น ปานธนาคารเนาะว่าซั่น ตื่นเช้ามานอนตื่นขึ้นเก็บ เข้าไปเก็บเอาทุกมื้อทุกมื้อเลยว่าซั่น สถิติหน่อยหลายก็คือครับ FC แต่ละกอสถิติ ได้เป็นถุงปุ๋ยเพิ่นได้ครับ FC นี่คือมันก่อใหญ่ ก่อใหญ่ที่สุดเลย แต่ว่าที่เห็นก่อใหญ่ก็คือย่ามนี่เป็น มันเป็นต้นพันธุ์ นี่ก็ต้นพันธุ์นี่ก็ต้นพันธุ์ ต้นมันสิมีอยู่1 2 3 4 5 6 7 8มีอยู่8ลำ ที่เหลือก็จะเป็นนี่ก็ต้นพันธุ์คือกัน ที่เฮาสิได้กลนออก กินกับนี่นี่แหละ <laughs> เบิ่งต่อเพิ่น ต่อนี่ พูดอะ ยังออกมาอีกอยู่เด้นี่ ยังเกิดมาอีกอยู่แต่ว่าเขาบ่ให้เกิดเขาหักออก บ่ให้เกิด เพราะว่าให้เพิ่นพักไว้ ให้เพิ่นพักไว้ตาหนอเพิ่นอิ่มๆเต็มๆ เวลาเราเฮ็ดหนอนอกฤดู มันสิออกมาหนองาม ตอนนี้คือยุติการออกหนอ เพราะว่าต้นพันธุ์ชงหลายปี ชงต้นพันธุ์หลายเพิ่นก็เลยเซาออกหนอเลย ถ้า เพิ่นว่า เพิ่นถามอีกว่าเอ้า หนอปกติมันออกเดือนใดมันเซาเดือนใดหรือว่ามันเก็บจังใดมันจัง มันได้เก็บตลอดบ่หักหนอเฮาได้หักตลอดบ่มันออกตลอดบ่ ถ้าเฮาบ่จงต้นพันธุ์นะครับ FC มันมีหนอตลอดเลยตลอดปี ปีกายนี่ก็ยังเผายังหักไปเผาเฮ็ดใส่ถุงอยู่ตลอด แต่ปีนี้เฮาจงต้นพันธุ์หลายเนี่ยจักหน่อยมันก็เลย นี่แหละคือเห็น พอเฮาจงต้นพันธุ์ปุ๊บหนอเพิ่นก็สิหยุดออก เพราะว่าเพิ่นนำสารอาหารมาเลี้ยงแม่พันธุ์ต้นนี้อยู่ นี่เพิ่นนำมาเลี้ยง โอ้ย มีแต่ต้นงามๆ ต้นพันธุ์ก็ได้ พุ่นละถ้าเบิ่งสิ้นเดือนนี้อีกเทื่อนึง ยายกำลังแต่งแหนงออกอยู่ แต่งแหนงทำความสะอาดนี่แล้วนั่งเฮ็ดเลย นั่งเฮ็ดไปจั่งซั้นล่ะคือคุณยายล่ะ นั่งเฮ็ดนั่งเล็มไปทีละกอเพราะว่าบรรยากาศอยู่ในสวนเรามันร่มแบบนี้อยู่แล้วเบิ่งทางนอกพู้นแดด ทางนอกแดดจ่างป่างเลย แต่อยู่ทางในเรา ร่ม เย็นสบายเมื่อยก็นั่งกินข้าวหิวก็นั่งกินข้าว น้ำนั่งกินข้าวเซาเมื่อยนั่งอยู่ในร่มอยู่ในป่าไผ่เรานี่แหละครับ FC เอา มื้อนี้ก็มีรายได้แล้วแล้วก็ได้งานพร้อมได้กินได้อิ่ม เมื่อยกะว่าบ่ายสองบ่ายสาม สิแลงๆแหน่ตกแลงแหน่ก็เมื่อยก็สิเซาเข้าบ้าน เปิดพัดลมนอนครับ FC ครับเอาแฮงไว้สู้มื้ออื่นคือเก่า สวนไผ่อยู่สบาย สวัสดีครับ